สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน <laughs> ดูค่ะตอนนี้สูงกว่าพี่มากเลยค่ะทุกคนนี่เห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน <laughs> เขายังไม่หมดดอกอีกนะคะทุกคนพี่นึกว่าเขาหมดแล้วนี่เขายังไม่หมดนะคะยังเหลืออีกนะคะทุกคนยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะทุกคนดู ดูเอาว่าต้นรับสูงขนาดไหนคะทุกคนดู ทุ่งนาแดนนี้ มีแต่ดอกไม้ ออกดอกมากมาย ท่ามกลางท้องนาแห่งนี้ สีเหลืองอาราม ดูแล้วสวยงามตาดี ทุ่งนาทุ่งนี้ มีแต่ดอกรับรัง ทุ่งนา ทุ่งนี้ งามไปด้วยดอกไม้ ออกดอกมากมายสูงมากค่ะทุกคน ดูค่ะดู ดูเอา ดูเอาว่าสูงขนาดไหนดูเอา นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน เห็นไหมพี่นึกว่ามันจะหมดดอกแล้วแต่ไม่หมดค่ะทุกคน นี่เหลืองไปทั่วเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมทุกคน เหลืองไปทั่วเลยค่ะ ว้าว เราเดินมาดูด้วยกันเลยค่ะทุกคน นี่ แต่ทางเดินนี้ก็มีนะคะ นี่เขามีทางเดินให้เราเนาะทุกคน นี่เดี๋ยวพี่จะหันกล้องไปดีกว่า นี่ค่ะทางเดินที่พี่เคยเดินเนาะตอนนี้ก็ออกจากแคบแล้วค่ะ นี่ออกจากแคบแล้วก็มีสองทางเนาะที่จริงมันเป็นทางรถเขาพ่นปุ๋ยนั่นเลยค่ะ นี่ โอ้โหสูงใหญ่มากค่ะทุกคน นี่สวยงามมากแต่เราต้องระวังนะคะทุกวันนี้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเขาปล่อยให้ นายพรานมาล่า เขาปล่อยให้นายพราน มาล่าไอ้ต้นลูก ตัวทรายแล้วค่ะตัวทรายหรือตัวกวางเนาะ สัตว์ทุกชนิดเขาปลดให้มาล่าแล้วค่ะทุกคน เราต้องระวังค่ะกระต่ายกระเตยก็เหมือนกันนะคะ เกิด ไอ้นายพรานเห็นเราเป็นกระต่ายขึ้นมาเราก็จะแย่นะคะทุกคน นะคะนี่ค่ะ เราเดินไปทางนี้เลยไปทางสนามกอล์ฟเลยดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ นี่ดู สวยงามมากค่ะทุกคน พี่นึกว่าหมดดอกแล้วแต่ยังไม่หมดค่ะทุกคนนี่ เห็นไหม โอ้โห สุดยอดเลยท้องอารามไปทั่วเลย เห็นไหม สวยงามสุดๆเลยตอนนี้ยิ่งสวยค่ะทุกคน เพราะว่าออกดอกเต็มที่แล้วค่ะทุกคน แหมเมื่อก่อนพี่ก็ไม่ได้ทำ YouTube เนาะทุกคน พี่ก็ไม่รู้ว่า มันจะออกดอกขนาดนี้เนาะทุกคน แล้วก็จะสูงขนาดนี้เนาะนี่ก็ท่วมหัวพี่แล้วนะคะ พี่ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขาปล่อยให้นายพรานมาล่าเนื้อล่ากระต่ายล่านี่แล้วพี่ต้องระวังค่ะเดี๋ยวก็ยิงพี่ เนาะทุกคน เราต้องป้องกันถ้าพี่ไม่ทำ YouTube พี่ก็คงไม่ได้เข้ามา เอ้ยขนาดนี้ค่ะและก็คงไม่รู้หรอกว่ามันสูงขนาดนี้ค่ะทุกคน มันสูงมากเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบาย